สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ วันนี้สวนมารีพามานอกสถานที่นะคะ แล้วก็มาเห็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่บ้านพี่สาวนะคะ มี แต่เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ ให้ชม แปรรูปนะคะแปรการแปรรูปนะคะ แล้วมาแปรรูปมะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ แต่มีสองต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ทางนู้นดกมากนะคะดกมากอยู่ข้างหลังมารีเนี่ยค่ะนะคะ แล้วทีนี้พี่เขยเขาทำเป็น พื้นที่เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ทำร่องน้ำข้างๆกำแพงนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยร่องน้ำนะคะร่องน้ำเวลาฝนมาทีน้ำก็ขังเลย อันนี้ก็จะเป็นผักขมนะคะผักขมเนี่ยนะคะ ของกินได้ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะนี่ค่ะ มีแบบผักขมทั้งนั้นเลย แล้วก็จะเป่าต่อไปด้วย อันนี้ผักเสี้ยนนะเก็บไปดองได้นะคะ ผักเสี้ยนนะคะ ผักปลอดสารบ้านๆเราเนาะแล้วก็ มีมะเขือเปราะนะคะ มีมะเขือเปราะเมื่อกี้เก็บไปแล้ว นะคะ มีมะเขือเปราะนะคะ เก็บไปแล้ว แล้วก็ต้นมะเขือพวงนะคะ อย่าเพิ่งตาลายนะเพราะกล้องวูบวาบวูบวาบอะไรเงี้ยกล้องไม่ได้อยู่กับที่ <laughs> นะคะ อันนี้ก็มะเขือพวง มะเขือพวง อันนี้ตะไคร้อะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆกระท่อมเป็นแถวเลยนะคะ หลายต้นมาก แต่ไม่รู้ว่ากระท่อมนี้เขาแปรรูปยังไงมารีก็ไม่รู้เนาะแล้วเสร็จแล้วก็จะพาไปดู พับพึงด่าง ลางเงินนะคะ อันนี้ต้นมะอึกนะนี่มะอึกนะ คะมะอึก ขอเดี๋ยวมารีขอเร็วๆแป๊บหนึ่ง นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนเครื่องจะร้อน เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วรอบนึงแล้วเครื่องร้อน นะคะ อันนี้จะเป็น ว่านมหาเสน่ห์ นะคะอีตัวนี้อะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว อุ๊ยหนักแว่น นี่นะคะ อย่าเพิ่งตาลายเด้อกล้องไม่อยู่กับที่นะคะ แล้วก็จะพาชมไอ้ว่านลางเงินนะคะว่านลางเงิน3 หัวร้อยนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ค่าส่งอยู่ที่ ถ้าห่อ ถ้าแบบ ตัดรากไปปลูกเองก็ค่าส่งอยู่ที่60 บาทนะคะอย่างเงี้ย นี่ค่ะ3 หัวร้อยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มารีเพิ่งถอดออกจากกระถางนะคะ ต้นลางเงินนะคะ พับพึงด่างลางเงินนะคะ พับพึงด่างลางเงิน นี่สวยสวย สวยมากอย่างเงี้ย แต่ทั่วๆไปน่าจะมีกันมั่งแล้วล่ะนะคะ แต่ทีนี้ว่า เราเห็นสวยเนาะก็อยากจะแบ่งปันพี่น้องไปนะคะ นี่เป็นฤดูของเขาที่เขาแทงหน่อใบ นะคะ สวยนะคะ ถ้าเป็นกระถางอย่างนี้ถ้าขายยกกระถางเลย อยู่ที่150 150นะคะ เพราะว่าบางทีก็จะมีหัวเล็กด้วยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ หัวเล็ก เป็นกอใหญ่หัวเล็กอย่างเงี้ยนะคะ 150แต่ค่าส่งจะอยู่ที่100 บาท เพราะหนักมากเป็นดินทราย เขาชอบดินทรายมั้ง เพราะว่าที่สวนปลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ว่านมหาเสน่ห์ตัวเนี้ย หรือว่า แต่ดั้งเดิมมาก็คือจะบอกว่า ว่านดอกเงินดอกทอง แต่ทีนี้ว่าว่านมหาเสน่ห์ตัวเนี้ย นะคะ ก็ มีเซียนว่านเขาก็มีบอกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ที่สวนมารีขายอยู่ที่5 ต้น 100นะคะ ถ้าถอนต้น5 ต้น 100นะคะ ถ้าถอนต้น ตัดสดอะนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่าย แล้วก็มีว่านสาวหลงก็มีนะคะ ว่านสาวหลงก็มีหญ้ากาบหอยก็มีนะนี่ตรงเนี้ย นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมมะม่วงเอามะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อม เอามาหน่อยเร็วมะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อมเร็ว บาน เอามาเปิดตรงนี้แหละ ตรงต้นรางเงินนี่แหละ เร็วๆเดี๋ยวมันจะ เครื่องมันจะไปอีก <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ กระปุกเนี้ย แน่นเต็มกระปุกเลยเด้นี่500 กรัมเลยเนี่ยใช่ไหม
50 กรัม
เออ50 กรัม <laughs> พูดผิดพูดถูกมะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อมนะคะ3 กระปุก 100นะคะ ค่าส่งอยู่ที่60 บาทลงกล่องนะคะ ซีลให้อย่างดีนะคะ จ้ะแล้วก็จะมีแค่ฤดู